ขึ้นไปแล้ว ขึ้นมานี่ โจรก่อนซะเอาโจรก่อนบ้าง เอ้าโจรเจอโจรไปเฮ้ย <laughs> แกเดินโจรเฉยเลย แกเดินโจรเฉยเลยงานนี้ กองโจรเจอกองโจร ไปแล้วเขาเป็นกองโจร ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นไป <coughs> ขึ้นมาตรงนี้ เบียดไปเลยครับผมเบียดไปเลย เดินออกมานี่ต่อพังทลายไปเลยครับ ต่อพังทลายไปเลย แล้วแต่เขาจะกินไหน ขึ้นมา กินมานี่เอาหนีเข้าฮอตเฉยๆนี่แหละครับถ้ากินมาทางนี้จริงๆมันต้องกินมาอีกทางหนึ่งนะ มานี่ ไปหลบไปเข้าฮอต หลุดแล้วครับ หลุดเป็นทุ่งเลยงานนี้ ขึ้นมานี่ ลงไป เข้านี่ ขยับยากแล้วครับฝั่งโน้น มานี่ ถอยมานี่ ดูจะกินเดี๋ยวผมจะกินสี่ต่อให้ดูนะ นั่นแหละครับเรียบร้อย กินสี่ต่อ ไปเลย 1 2 3 4กินสี่ต่อให้ดู ไปครับ